โอ้ยโอ้ยไม่เห่อเลยไม่เห่อเลยอ่ะไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยของใหม่ของใหม่โอ้ยขี้เห่อขี้เห่อไอหมาน้อยขี้เห่อรอแม่ด้วยรอแม่ด้วยเออเอาไปไปไปค่อยๆเดินค่อยๆเอาลงเออหมาน้อยขี้เห่อว่าอย่าโดดใส่ปูนะอย่าโดดใส่ปูนะเอาตุ๊กตาเอาไปไหมอ่ะไม่เอาไปเก็บไว้นี่เดี๋ยวเลอะดีมากอือหือเห่อของใหม่เนาะโอ้ยนอนทำน้องใหม่โอ้โหยดูตาดูตามองแม่แบบนั้นโอ้โหยเฮ้ยคุณนายจอยอืมดูดูดูนี่นอนทับไม่ขี้เห่อเลยไม่ขี้เห่อเลยหมาก็เห่อเป็นนะคะหมาก็ขี้เห่อนะคะไม่ต้องหลับตาแม่ไม่ได้เปิดแฟลชดูดูตาเหลือกตาปิ้นใส่แม่อืมจะหลับแล้วอ่ะน้องหลับจ้ะงั้นน้องหลับรอป๊านะแม่ไม่ว่าแล้วแม่ไม่ว่าแล้วเอออย่าทำตาขุ่นเคืองแม่นักเลยมาเอาพี่หมาน้อยให้ป๊าก่อนเอาพี่หมามาให้แม่หอมด้วยเร็วๆเอาน้องหมามาให้แม่หอมด้วยเฮอขี้เห่อเอามาให้แม่หอมก่อน
ปวดที่โชว์
ขี้โชว์ขี้อวดเอามาให้แม่หอมก่อน
ห่วงด้วย
หอมก่อนเอาไปอืมขี้อวดขี้โชว์
ขอดูหน่อย
ให้ป๊าดูก่อนดิให้ป๊าดูดูดูน้องหมาดิ
ดูหน่อย ขอดูหน่อย้
โอ ยเจ้าของคนให้มาดีใจตายเลยเนี่ย
อ่ะ อ่ะขอดูหน่อย
โอ
ขอดูหน่อย
้
ขอดูหน่อย
ย เห็นป้าห่วงด้วย
แหม ขอดูหน่อยขอขอก่อนน้องเจ็บปล่อยน้องเจ็บปล่อยขอก่อน
ให้ป๊าก่อนลูก
อ่ะบอก
ฮะ
อ่ะไม่เอา
ให้ป๊าไม่ให้ไม่ยอมให้อ่ะ
ขอขอก่อน
ไม่ยอมให้
อ่ะไม่ให้ไม่ให้กินได้ไง
อ่ะให้แม่แม่ขอแม่ขอ
อ่ะให้แม่ให้แม่ก่อน
ให้แม่แม่ขอนะแม่ขอได้ไหม
ขอดูดิแม่ให้แม่ดูก่อนให้แม่ดูก่อน
ให้แม่ดูซิเป็นยังไงมันขาดหรือยังพาเพลินกัดขาดหรือยังโอ้ยโอ้ยห่วงเหลือเกินโอ้ยตูดมึก
อ่ะดูมั่งขอดูมั่งขอดูมั่งขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูก่อนขอดูหน่อย
ให้ให้ป๊าดูหน่อยซิมันขาดหรือยังน้องขาดหรือยัง
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยเออ
กลัวป๊าเอาแล้วไม่ให้ขนมมากกว่า
ขอดูก่อนเบาๆสิกัดน้องงับน้องเบาๆเบาๆเบาๆ
ขี้ ขี้หวงอ่ะปลาเล็กๆน้อยๆอ่ะนั่ง <laughs> ทิ้งเลยที่อย่างเงี้ยที่อย่างเงี้ยทิ้งเลย
รอ
ได้น้อยพอมันได้เยอะมากแล้วตั้งแต่เปิดกล่องขนมละ อืม
รอ อืม
อืมอยากกินเองเลยใช่ป่ะเหมือนผักทอด อ่ะไปนอน
แล้วไม่ต้องแบบมาตุย
อ่ะไป